โอเค ส่วนทางนู้นนะครับ ทางตรงวัด ชัยมงคลนะครับ เป็นรถด่วนพิเศษในที่ 8 จากเชียงใหม่ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้รถด่วนพิเศษที่ 8 นี้ล่าช้านะครับ ช้ามา 20 กว่าแล้วนะครับ ขบวนแบบนี้จะไม่จอดรับส่งที่บางมูลนากนะครับ จะไปจอดรับส่งที่ปากน้ำโพ นครสวรรค์ ลพบุรี อยุธยา รังสิต ดอนเมือง กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ รถด่วนนี้จะไม่จอดรับส่งที่บางมูลนากกับชุมแสงครับ ไม่จอดครับ คือจะวิ่งผ่านจะไปจอดที่คือปากน้ำโพเลย นะครับจอดครับ รถด่วนพิเศษขบวน 8 จอดปากน้ำโพด้วยนะครับ